ถามที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่มีคนถามว่าทำไมจุดแนวกลางหน้าผากจึงมีความสำคัญกับโหงวเฮ้งเป็นอย่างยิ่ง ห้ามมีเศษเส้นริ้วรอยใดๆเกิดขึ้นบริเวณแนวกลางหน้าผากนับตั้งแต่ระหว่างคิ้วจนถึงสุดหน้าผากขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำอธิบายตามหลักวิชาการโหงวเฮ้งกันนะคะตำแหน่งแนวกลางของหน้าผากนั้นนะคะ ที่อยู่ตรงแนวดิ่งไม่ว่าหญิงหรือว่าชายกระเทยตุ๊ดตอมดี้ แอล จี บี ที คิว นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งของวาสนาหรือตำแหน่งหน้าฟ้าตำแหน่งธาตุไฟนั่นเองขอโทษครับเป็นตำแหน่งธาตุไฟธาตุไฟบ่งบอกถึงความก้าวหน้านะคะ จะมีจุดอายุจรตั้งแต่ สิบห้า สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด นะฮะชื่อภาษาจีนก็คืออวยแชเทียนตรงเทียนเท้งฉือคงตรงเจียและอิงตึงนะฮะตรงอิงตึงคือจุดยี่สิบแปดคือดุจตายกจักรพรรดิประดุจวังชีวิตหรือมโนทัศนะของคนคนนั้นนั่นเองค่ะแต่จุดแนวกลางบนใบหน้าทั้ง ห้าหก จุดนี้นะคะบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างจุดสิบห้าเรียกว่าจุดดาวไฟคือการควบคุมอารมณ์ไม่ให้ธาตุไฟเข้า